เอาล่ะเดี๋ยวเราไปพบกับสายต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณต้นฝน
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะ
ค่ะ ชื่ออะไรดีอ่ะชื่อ จริง ชื่อมะปรางก็ได้ค่ะ
อันนี้เป็นชื่อปลอมใช่ไหมคะ
ชื่อจริงนี่แหละค่ะ
อ้าว <laughs> แล้วจะเสียเวลานึกทำไมตั้งนานล่ะคะ
อ๋อค่ะพอดีเมื่อกี้พยายามจะหาชื่อปลอมมานึกไม่ออกก็เลยเอาชื่อจริงไปเลยค่ะให้กลายเป็นชื่อปลอมไป ค่ะ
โอเคค่ะ สรุปว่าคุณมะปรางนี่ไม่ใช่ชื่อจริงนะคะเพราะว่าชื่อจริงๆก็คือชื่อมะปราง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรวะ
ค่ะ
อ๋อเปล่าค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คุณมะปรางมีอะไรจะมาปรึกษาต้นฝนคะ
ค่ะคือ ปรางคือ ปราง คือคุณต้นฝนคะคือปรางเบื่อผัวปรางมากเลยค่ะ แบบไม่ได้อยากมีใหม่นะคะแต่ว่า
คุณมะปรางเบื่อสามีเรื่องอะไรเหรอคะ
สาเหตุที่เบื่อก็คือ เรื่องความคิดเห็นต่างกันนะคะ
ค่ะ
10 ปียังไงก็อย่างนั้น
หมายถึงคบกันมาถึง10 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณต้นฝน
ค่ะ
คุยกันทีไรทะเลาะกันตลอดนั่งรถไปไหนด้วยกันก็จะมีปัญหากันตลอด
ค่ะ
แล้วผัวเนี่ยก็ชอบทำตัวติดกันตลอดบางทีเราก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอะนะคะ
ค่ะ
อยากไปไหนมาไหนด้วยตัวเองบ้าง นี่ไปไหนก็ต้องคอยเกาะตลอดจะขับรถเองก็ไม่ได้ขับผัวก็จะแย่งขับให้ตลอด
อื
ของเนี่ยจะถือเองก็ไม่ได้ถือผัวก็จะแย่งไปถือให้ตลอดไปด้วยกันก็ทะเลาะกันจะซื้อข้าวซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยไม่เคยจะได้มีโอกาสได้ควักเงินของตัวเองเลยเอะอะจ่ายให้เอะอะจ่ายให้ตลอดน่าเบื่อมากค่ะเหลือแค่เคี้ยวข้าวแล้วก็กลืนนี่แหละค่ะที่เขายังไม่ได้ทำให้
ม อืม ค่ะ แล้วคือคุณมะปรางอยากจะเลิกเหรอคะ
ก็ไม่หรอกค่ะ
ค่ะ หรือว่าอยากจะให้สามีออกห่างจากเราบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ไม่นะคะ
แล้วคุณมะปรางต้องการที่จะปรึกษาต้นฝนเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อก็ ไม่มีอะไรนะคะแค่จะโทรมาเล่าให้ฟังอะค่ะ
อ้าว
มันน่าเบื่อมากค่ะผัวทำตัวติดกับดิฉันตลอดเลย
ค่ะ งั้นแสดงว่าที่คุณมะปรางโทรมานี่ก็คือโทรมา อวดผัวถูกไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แต่ต้นฝนแน่ใจค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มีอะไรจะอวดอีกไหมคะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณมะปรางที่อุตส่าห์โทรมาเพื่ออวดผัวให้ฟังนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณต้นฝนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับคุณมะปรางด้วยนะคะ มีผัวดีก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อะค่ะ